ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 15 มีนาคม 65 นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในปรับลงหลายรายการด้วยกันไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่นข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% 8 บาท 25 สตางค์ถึง 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% 11 บาท 50 สตางค์ถึง 11 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น 14.5% ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 12 บาท 55 สตางค์ถึง 12 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก FOB กิโลกรัมปรับลงมาอยู่ที่ 12 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม ตันปรับลงมาอยู่ที่ 384 US ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9 บาท 58 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงเช่นกันค่ะอยู่ที่ 286.68 US ดอลลาร์ต่อตัน และเป็นบุชเซนราคาปรับลงมาอยู่ที่ 728.20 เซนต์ต่อบุชเซนหมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลค่ะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายก็ย้ำพี่ๆน้องๆทุกครั้งนะคะ ให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถที่จะโทรสายด่วน 1569 ของกรมการค้าภายในได้เลยจ้ายังไงฝากกดติดตามช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย